สวัสดีค่ะ อัปเดตอาการ วัวแม่ลูกอ่อนคลอดได้หนึ่งวัน ว่าเป็นจังใดบ้าง ค่ะ ย่างได้แล้วค่ะ ได้มือหนึ่ง พอดีครบมือ หนึ่งวัน แม่ก็ยังห่วงลูกอยู่นะคะไก่บ่ได้ ยังห่วงลูกอยู่ หัวหน่อย ได้ตัวผู้นะคะ แดงแป๊บ ทึก ขาใหญ่ ตัวใหญ่ตัวหนาขนาด แข็งแรงละค่ะ ทั้งแม่ทั้งลูก อ่าวันนี้ก็แค่นี้นะคะ